ความหิวที่เกิดขึ้นตอนที่คุณลดไขมันไม่ใช่สัญญาณว่าร่างกายพังแต่มันหมายถึงว่าร่างกายของคุณมันกำลังปรับตัวครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผมสิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกันนี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกายช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้นและโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาอธิบายถึงความหิวที่เกิดขึ้นกับทุกคนครับที่เข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันส่วนเกินครับต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าความหิวนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องตามมาทุกครั้งอยู่แล้วที่เราเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันส่วนเกินครับไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามครับต้องเจอกับความหิวครับผมดังนั้นครับหลายๆคนครับก็เลยรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่อยากที่จะเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันเพราะว่ามันหิวหรือบางคนตีสัญญาณความหิวว่าเป็นภัยร้ายเป็นสิ่งที่น่ากลัวและอาจทำให้เขาสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและอาจทำให้เขาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของระบบเผาผลาญได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแตกให้ฟังเลยว่าอาการหิวที่เกิดขึ้นณขณะที่คุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันเนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณที่ดีซึ่งสัญญาณที่ดีนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลลึกๆกันดีกว่าครับไปไปดูกันก่อนอื่นครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับศัพท์คำนี้ให้ดีก่อนนะครับคำนั้นมีชื่อว่า homeostasis หรือว่าสภาวะที่ร่างกายพยายามปรับตัวให้กลับเข้าสู่สมดุลนั่นเองครับการที่เราอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันครับเราจำเป็นจะต้องกินพลังงานในค่าลบลงมาพูดง่ายๆนะครับคือเราต้องกินอาหารน้อยลงนะครับได้รับสารอาหารที่น้อยลงจากเดิมที่เราเคยกินครับบางคนครับกินอาหารในปริมาณที่เยอะนะครับผมได้รับพลังงานมาในปริมาณที่สูงมากได้รับน้ำตาลได้รับแป้งได้รับในส่วนของไขมันในปริมาณที่สูงมากครับร่างกายมันจะมี set point อยู่ร่างกายมันจะมีจุดที่มันบอกว่าเออนี่แหละคือเป็นอาหารที่ร่างกายของฉันได้รับเป็นประจำนะครับดังนั้นมันจะมีการจดจำในส่วนของพลังงานแล้วก็สารอาหารที่เป็นพวกน้ำตาลแล้วพวกไขมันพวกนี้ครับผมว่าเอ้ยนี่คือเป็นพลังงานที่ฉันได้รับนะครับผมเป็นประจำนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพอเวลาที่คุณเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันส่วนเกินครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะรู้สึกเฮ้ยร่างกายมันรู้สึกขาดมันรู้สึกหิวมันรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มครับไม่แปลกครับผมเนื่องจากว่าจากจุดเดิมที่คุณเคยกินมากขนาดนี้นะผมสมมติว่ากินวันละ สี่ห้าพัน กิโลแคลอรี่ครับจู่ๆคุณกลับมากินนะครับตามที่คุณควรจะกินนะครับคืออยู่ที่ประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่แน่นอนว่าพลังงานของคุณมันหายไปราวๆ สองพัน กิโลแคลอรี่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้ร่างกายรู้สึกว่ามีภัยนะครับดังนั้นร่างกายพยายามจะรักษาสิ่งที่เรียกว่า homeostasis ไว้ก็คือพยายามรักษาสมดุลไว้ด้วยการลดฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความอิ่มลงและเพิ่มในส่วนของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความหิวเพิ่มขึ้นเพื่อบังคับให้คุณกลับไปกินเท่าเดิมนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งแรกครับที่จะเกิดขึ้นกับเราครับคือเราจะรู้สึกหิว เราจะรู้สึกอยากเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่โอเคเลยไม่แปลกครับผมมันเป็นเพราะว่าร่างกายคุณมันเริ่มรู้สึกว่ามีภัยจากการที่คุณนะครับลดการกินน้ำตาลลดการกินขนมลดการกินไขมันพวกนี้นั่นเองครับผม ต้องบอกให้ทุกคนรู้สึกสบายใจตรงนี้ก่อนครับผมว่าระบบในร่างกายของเรามันไม่ได้รวนมันไม่ได้มีความผิดปกติอะไรครับนี่คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องในตามธรรมชาติของร่างกายของเราเลยครับโดยหลักการแล้วเวลาที่ร่างกายของเรามีการจดจำนะครับผมว่าเราได้รับในส่วนของพลังงานเนี่ยนะครับแค่ไหนนะครับนี่คือสิ่งที่ร่างกายของมนุษย์ทุกคนเป็นนะครับทีนี้นะครับเวลาที่คุณทำ set point ใหม่คือเวลาที่คุณปรับในส่วนของพลังงานลงมานะครับให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับร่างกายของคุณเพื่อการลดไขมันที่มีคุณภาพนะครับผมความหิวเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณครับเนื่องจากว่าตัวของฮอร์โมนเกรลินนะครับก็คือฮอร์โมนในความหิวนะครับผมมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนในความอิ่มนะครับมันลดลงครับนี่คือเป็นกลไกทางธรรมชาตินะครับผมที่ทุกคนต้องเปิดใจยอมรับมันครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าใครที่เคยลดไขมันส่วนเกินจนกระทั่งสำเร็จมาแล้วนะครับผมคุณจะเจอว่าพอเวลาที่คุณอยู่ในโปรแกรมนานมากขึ้นเท่าไหร่นะครับความหิวมันจะลดลงมากขึ้นเท่านั้นและคุณจะรู้สึกพึงพอใจและคุณจะรู้สึกอิ่มได้ง่ายขึ้นครับเนื่องจากว่าตัวของสมดุลของฮอร์โมนเลปตินแล้วก็ฮอร์โมนเกรลินก็คือความหิวและความอิ่มเนี่ยนะครับมันมีการจัดระบบใหม่นะครับผมมีการจัด set point ใหม่นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าร่างกายของเรานะครับมันไม่ได้รู้อะไรกับเราหรอกว่าเราต้องการที่จะลดไขมันมันไม่ได้รู้กับเราว่าเราต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับมันแค่จดจำว่ามันเคยกินพลังงานเยอะๆมาก่อนแต่ทีนี้พอคุณลดพลังงานลงมาครับผมนะครับมันก็แค่รู้สึกตกใจรู้สึก freak out รู้สึกว่าคุณกำลังจะฆ่าตัวตายนะผมซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันคือเป็นกลไกทางธรรมชาติที่ร่างกายครับพยายามที่จะปกป้องตัวเองครับผมดังนั้นครับถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณกินพลังงานได้ถูกต้องแล้วคุณรู้ตัวว่าคุณได้รับในส่วนของโปรตีนแป้งไขมันที่เหมาะสมแล้วครับผมครับไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกลัวครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความหิวที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองครับหลายคนอาจจะบอกว่าผมมั่วขึ้นเองหรือเปล่าผมไม่ได้มั่วนะครับและผมก็ไม่ได้แบบเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยนะครับมาใช้เดี่ยวๆอย่างเดียวด้วยนะครับผมแต่ว่าผมมีงานวิจัยดีๆมานำเสนอครับเป็นงานวิจัยที่จะทำโดยดรคัมมิงส์แล้วก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าระดับของฮอร์โมนเกรลินครับจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงของการจำกัดพลังงานในการกินของเรานั่นเองครับผมส่งผลทำให้เรารู้สึกมีความอยากอาหารแล้วก็มีความหิวเพิ่มมากขึ้นแต่นี่คือเป็นสัญญาณธรรมดาและเป็นสิ่งที่ปกติมากๆสำหรับคนที่ทำการลดพลังงานเพื่อการลดไขมันส่วนเกินนั่นเองครับและมีอีกหนึ่งงานวิจัยครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร เอ็น อี เจ เอ็ม นะครับผมจะทำโดยดรโรเซนบัมแล้วก็คณะของเขาครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าในช่วงของการลดน้ำหนักครับจะมีระดับของฮอร์โมนเลปตินที่ลดลงอยู่แล้วครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับร่างกายจะมีการปรับตัวนะครับผมทั้งในเรื่องของพฤติกรรม และก็ในส่วนของระบบของการเผาผลาญในร่างกายของเราครับผมทำให้ในระยะยาวแล้วครับเราจะสามารถรับมือแล้วก็สามารถปรับตัวเข้ากับพฤติกรรมใหม่ และก็ระบบการเผาผลาญที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือระดับของความอิ่มนะครับก็จะกลับมาสู่สมดุลตามปกติดังเดิมนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วผมเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการที่เราจะอยู่กับความหิวด้วยความเข้าใจครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยความหิวเนี่ยนะครับมันคือเพื่อนของเรา มันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในช่วงของการลดไขมันส่วนเกินของเราครับผมโดยในแง่มุมที่หนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ดีครับผมคือเวลาที่เราหิวครับนั่นเป็นสัญญาณที่สื่อว่าร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของไขมันส่วนเกินที่เราเก็บสะสมไว้นั่นเองครับสาเหตุเนื่องจากว่าเวลาที่เราหิวครับผมครับระดับของพลังงานที่เราเคยได้รับครับมันจะลดต่ำลงครับผมทำให้สิ่งที่เรียกว่า เอ เอ็ม พี เค หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า แอมป์ไคเนส ครับผมถูกกระตุ้นขึ้นมาในสมองของเราครับซึ่งเมื่อตัวของ แอมป์ไคเนส ถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับผมมันจะเป็นสัญญาณที่ส่งไปที่ตัวของเซลล์ไขมันส่วนเกินของเราครับว่าเฮ้ยตอนนี้ร่างกายมันขาดอาหารอยู่นะเว้ยให้เอาพลังงานสำรองออกมาใช้ก่อนในช่วงนี้นะครับในขณะเดียวกันครับผมตัวของ แอมป์ไคเนส ครับจะส่งสัญญาณนะครับให้ร่างกายมีการหลั่งของฮอร์โมนเกรลินคือฮอร์โมนแห่งความหิวเพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้ร่างกายของเรามันขาดอาหารอยู่นะเว้ยรีบหาอาหารมากินเร็วเพราะว่าตอนนี้ฉันใช้พลังงานสำรองของฉันอยู่นะครับผมนี่คือเป็นสัญญาณครับที่บอกว่าร่างกายของคุณครับมันเริ่มมีการใช้ไขมันส่วนเกินแล้วนั่นเองครับผมและมาในวิธีการที่สองครับผมที่ทำให้คุณสามารถอยู่กับความหิวได้อย่างสันตินะครับนั่นคือการทานอาหารที่ช่วยทำให้คุณอิ่มได้นานครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับผมซึ่งโปรตีนนะครับในที่นี้คือคุณสามารถทานอะไรก็ได้ที่มีโปรตีนสูงๆเช่นตัวของเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นอกไก่เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาได้ทั้งหมดนะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวของเวย์โปรตีนก็สามารถกระตุ้นทำให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความอิ่มเพิ่มเติมขึ้นได้นั่นเองครับอย่างที่สองครับผมคืออาหารที่มีไฟเบอร์สูงครับไม่ว่าจะเป็นตัวของผักผลไม้นะครับผมซึ่งจะช่วยทำให้ตัวของอาหารเนี่ยครับผมมันอยู่ในตัวของกระเพาะอาหารเนี่ยครับเป็นระยะเวลานานกว่าปกติครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการย่อยนั่นเองครับและอย่างที่สามครับคือตัวของไขมันดีครับการที่เราทานไขมันดีครับจะช่วยทำให้ฮอร์โมนเลปตินก็คือฮอร์โมนความอิ่มครับผมครับถูกหลั่งออกมาได้เร็วแล้วก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับและอย่างหนึ่งคือตัวของไขมันดีครับผมครับจะช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญไขมันที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนั่นเองครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับอาหารที่มีไฟเบอร์สูงแล้วก็ตัวของไขมันดีครับก็จะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้คุณครับผมอยู่กับความหิวได้อย่างสันติและทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานมากขึ้นจากการที่คุณกินอาหารเหล่านี้นั่นเองครับมาในวิธีการที่สามครับซึ่งสำคัญมากๆครับนั่นคือการนอนให้พอนั่นเองครับคุณรู้หรือไม่ว่าในช่วงของการลดไขมันส่วนเกินของเราครับถ้าเกิดว่าเรากินพลังงานในค่าลบครับผมและเรานอนไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงหรือว่าเรารู้สึกว่าเรานอนหลับไม่ลึกมากพอครับผม ระดับของฮอร์โมนเลปตินจะเพิ่มสูงขึ้น และเราจะรู้สึกหิวมากขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ นี่คือไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับสำหรับคนที่อยู่ในโปรแกรมของการลดไขมัน และนอนน้อยครับผมครับจะมีอาการหิวมากกว่าปกติ และส่วนใหญ่มักจะตะบะแตกแล้วก็ออกจากโปรแกรมของการลดไขมันส่วนเกินไป สาเหตุหลักๆเลยครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณออกกำลังกายหนักเกินไป หรือว่าคุณไม่ได้คุมอาหารหนักเกินไป แต่มันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้นอนนั่นเองครับ และมาในข้อที่สี่ครับผมนี่คือโคตรสำคัญเลยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ คือการค่อยๆลดพลังงานลงครับ อย่างที่ผมบอกไปครับผมนะครับ จากเดิมคุณเคยกิน สี่พัน กิโลแคลอรี่ครับผม แล้วจู่ๆคุณกลับลงมากิน สองพัน กิโลแคลอรี่ครับ นั่นหมายความว่าคุณทำให้เกิด set point ที่กว้างมากนะครับผม ดังนั้นนะครับคุณอาจจะต้องเผชิญกับความหิวที่มากกว่าปกตินะครับ คุณอาจจะต้องหน้ามืดนะครับ หรือว่าอาจจะมีอาการน้ำตาลตกได้ครับ ดังนั้นนะครับ การค่อยๆลดพลังงานลงทีละน้อยครับ จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเจอกับ set point นะครับใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เร็วมากกว่าที่คุณตัดแบบหักดิบนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับสนใจในเรื่องของการคำนวณพลังงานครับ ให้ลองดูก่อนว่าคุณเนี่ยเดิมทีคุณกินพลังงานอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วคุณก็ค่อยๆ ลดตัวของพลังงานลงมาทีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็จะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้คุณนะครับไม่ต้องเผชิญกับความหิวมากจนเกินไป และทำให้ร่างกายครับเจอกับ set point ได้เร็วกว่าปกตินั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายหักดิบก็ก็ได้ เพราะว่ามันมีคนที่สามารถทำได้ไงนะครับแต่ยังไงก็ตามคุณต้องเผชิญกับความหิวมากกว่าปกติ คุณจะต้องเผชิญกับความหิวที่รุนแรงมากๆครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับให้คุณค่อยๆ ลดพลังงานลงมาในทุกๆ สัปดาห์หรือว่าในทุกๆเดือนนะครับผมก็จะดีที่สุดครับเพื่อให้คุณเนี่ยครับสามารถที่จะเจอกับ set point ใหม่ๆ ได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับสรุปตรงนี้เลยว่าความหิวครับคือเพื่อนของเราครับ ถ้าคุณหิวแปลว่าร่างกายคุณมันเริ่มใช้ไขมันส่วนเกินแล้วนะครับ ถ้าคุณหิวแปลว่าร่างกายกำลังพยายามจะหา set point ใหม่ ร่างกายพยายามจะปรับตัวอยู่ครับ และเมื่อคุณหิวครับผมนั่นแปลว่าคุณกำลังเดินทางเข้าสู่ความ lean มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับผมดังนั้นนะครับฝากด้วยครับผมว่าความหิวมันไม่ได้ทำให้คุณพังครับผมแต่มันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องโอบกอดนะครับและทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหามันอย่างสันตินั่นเองครับก็จะช่วยครับผมทำให้คุณนะครับเจอกับ set point ใหม่ๆนะครับและทำให้คุณมีชีวิตใหม่ได้นะครับในรูปร่างใหม่แล้วก็สุขภาพดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ